สวัสดีนะคะ สวัสดีวันเสาร์ วันนี้ใครทำอะไรบ้าง รายงานตัวซิ ใครออกไปดื่ม ใครออกไปเดท ใครออกไปหาเพื่อนบ้าง ดื่มอะไรกันเอ่ย อืม นี่ อาหารลดหุ่น อาหารตุรกี
ฮูมูสมันคือฮูมูส
Turkish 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 ชนแก้วสำหรับวันเสาร์ International Women นะครับ ใครให้ดอกไม้ ใครพาแฟนไปบ้าง ออกไปบ้าง เนาะ ให้ความสำคัญของผู้หญิงนิดนึง
คือแบบ
ถามอะไรไหม ถามมา
กลับกี่โมง
กลับกี่โมง นั่นน่ะสิ กลับกี่โมง อ้วนอะอ้วน อ้วนสุดๆ ใคร big fan อาหาร Turkish มั่ง คือมันก็อร่อยเป็นบางอย่างอะ
ไอ้พวกนี้ไม่กินกับไอ้พวกนี้คล้ายๆมันเครื่องเคียงไม่กินกับ
มันก็อร่อยนะ มันแบบ creamy creamy แบบ
เออชอบแบบกินไม่กิน
อืม คือฉันกินอาหารอย่างเงี้ยทุกวันนะ เอาจริงน้ำหนักฉันขึ้น ขึ้นแน่ แล้วเป็นคนที่อ้วนง่ายด้วย วันเสาร์ใครทำอะไรบ้าง
นอนครับ
ใครออกไปไหนบ้าง มีใครอยากจะดื่ม หรือว่าออกไปดื่มอยู่ ออกไปเดทอยู่ หรือยังไง ไงก็ทานข้าวก่อนเนาะ ทานข้าวให้อิ่ม เมาแล้วอย่าขับแค่นั้นเอง เรียก Uber ค่อยๆกินเนาะ ก็จะเริ่มอิ่มแล้วอะจริงๆคือแบบ อาหารเขาเยอะมากเลยอะแบบ แต่มันอร่อยมากเลยนะ อร่อย คนเริ่มเยอะมากอะร้าน Turkish นะคนเริ่มเยอะละ คนเริ่มเยอะ
Anya.
มีคนถามว่า คนอายุแบบสี่สิบขึ้นเขาไปไหนกัน นอน ทำไรอะไรนอนค่ะ ดื่มไวน์กลับบ้าน ดูซีรีส์หนังไปค่ะ
มากก็นอน
แล้วคนอายุสามสิบต้นๆเขาทำอะไรกัน
ทำงาน
รู้แล้วว่าทำงานหมายถึงว่า weekend นะ
เล่นเกม
ออกหรือเปล่า
ออกกำลังกาย
you เอาแบบกลางๆสิ you จะเอาตัว you ออกมาสิโอ้โห เล่นเกมครับ มันไม่ใช่ทุกคนนี่ที่เขามานั่งเล่นเกมอ่ะ หรือว่าทุกคนวะ
ออกกำลังกาย
ฉันตัดผิดฉันตัด ตัด ไม่ตัดให้กินมั้งเลยอ่ะ
I need to get with the program.
ฉันตัดผิดนะเนี่ยคือตัดส่วนเนื้อ
Hope you got ice in it to balance it out.
โอเคต้องขอโทษด้วยนะถ้าใครแบบว่าไม่กินเนื้อเนาะ แต่เนื้อเนี้ยนุ่มมากแล้วคือแบบอร่อยอ่ะคือแบบ medium rare ที่เขาทำแบบ perfect มาก อืม ต้องกินร้อนๆเนาะอันนี้เริ่มแบบเจอเอ็นละ
เหมือนแจ่วมะเขือเทศเลย
ฮะใช่เหรอ
ไม่ชื่อ ถ้ามีปลาร้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้ามีปลาร้านี่ใช่เลย
อืม
ถ้ามีปลาร้านี่ใช่เลยแจ่วมะเขือเทศ
ขาดปลาร้าค่ะ แจ่วมักเล่นขาดปลาร้า คนเยอะมาก เอาจริงๆนะข้างนอกมันก็มองเห็นแม่น้ำปะ
อืม
อืม คนเยอะมากร้านเนี้ย อาหารก็ใช้ได้นะเอาจริง อ่ะ คนอายุสี่สิบเขาทำอะไรกัน สำหรับเราเหรอ วีเกนเหรอ ทำไมต้องมองแบบนั้นนะ อ๋ออยากจะเผา อยากจะเผามีคนอยากจะเผาดิฉัน คนอายุสี่สิบเขาก็ไปนั่งเฮงเงา ดื่มไวน์จิบจิบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยดูซีรีส์ เมาท์มอยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ได้ออกไป ตามผับตามบาร์อะไรอย่างเงี้ยหรอก นานๆทีมากกว่าเนาะนานๆฉันเริ่มอิ่มแล้วนะโนโนโน น่าเกลียดมาก บีบมะนาวสิเธอบีบมะนาวใส่เนี่ยอ้วน บีบมะนาวอันนี้กับใส่เนี่ยอร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ อืมเอาจริงนะ original คืออันเนี้ยอร่อยสุด
อืมอันนี้คือ chickpea มันคือ chickpea chickpea เขามาปั่น
อืม เอ้ย bless you อันนี้คือยาสีฟัน ชีสผสมยาสีฟัน
ผ่าน
ฉันค่ะ blue cheese blue cheese อร่อยไหม
ใบอะไร
มันเหมือน มันเหมือนใบเรียกว่า มันมันเหมือนใบสะระแหน่ใบอะไรนะ เหมือนแกงแกงหน่อไม้ อือหือเปรียบเทียบอาหาร Turkish นี่เป็นอาหารอีสานอ่ะ
อ๋อ มันคือใบนะใบใบองุ่น
เฮ้ยใบ
ใบองุ่นห่อข้าว
มันเหมือน มันเหมือนใบ ใบแม่ย่านาง
ใบองุ่นห่อข้าว
ใบแม่ย่านางนี่เอาไปทำแบบแกงซุปหน่อไม้ใช่เลยอ่ะ แหม ทำอาหารเขาเสียอีกละ
Do you want simple syrup or a tea?
ไอ้อิ่มแล้ว
ค่อยๆกินดิ เธอกินแบบวุบวับวุบวับเร็วเกินไป
ไม่ไอ้กินข้าวมาเลยไงก่อน พักผ่อนแล้วไอ้กินได้บาง กินแกง กิน
Kara, you need this?
โอเคมาดูกันว่า เราจะกินกันหมดหรือเปล่ามาดู